การหารากที่2ของจำนวนโดยการแยกตัวประกอบนะคะ การแยกตัวประกอบก็คือการเขียนในรูปการคูณกัน ของจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ ทีนี้เมื่อโจทย์กำหนดให้ว่าจงหารากที่2ของ 6,400 เราก็มาดูกันนะคะว่า 6,400 เนี่ยสามารถเขียนในรูปของการคูณกันของจำนวนเฉพาะอะไรได้บ้าง เพราะฉะนั้นเราต้องมาหาก่อนนะคะว่ามีอะไรที่คูณกันแล้วได้ 6,400 ซึ่งเราจะใช้วิธีการตั้งหารสั้นนะคะ แล้วก็หารจำนวนไปเรื่อยๆนะคะ เช่นใช้แม่ 5 หารนะคะ ได้คำตอบแบบนี้ แล้วเราก็จะหารไปเรื่อยๆนะคะ ได้คำตอบเป็น 256 จากนั้นเราก็จะใช้แม่ 2 นะคะ เพราะว่าเป็นเลขคู่ 128 ใช้แม่ 2 หารต่อได้อีกนะคะ ได้ 64 2 32 2 16 ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าที่เราจะได้จำนวนเฉพาะแบบนี้ และเวลาที่ทำนะคะ เราก็จะเอา 2 คูณกันทั้งหมดกี่ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งนะคะ ก็คือ 2 คูณกัน 8 ครั้ง แล้วก็ 5 คูณกัน 2 ครั้งนะคะ วิธีการก็คือเราก็จะจับคู่นะคะ ทีละ 2 ตัว และเขียนอยู่ในรูปของกำลังสองนะคะ ได้ว่าเป็น 2 ยกกำลังสองคูณกับ 2 ยกกำลังสองคูณกับ 2 กำลังสองทีละตัวไล่ไปนะคะ แล้วก็ 5 กำลังสอง จากนั้นใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะนำฐานที่ได้มาคูณกัน แล้วก็ยกกำลังสอง จากนั้นคูณค่ะ เลขด้านในนะคะ ก็จะได้เป็น 80 ยกกำลังสอง และ 6,400 นะคะ ก็มีค่าเท่ากับลบ 80 ยกกำลังสองเช่นกันค่ะ ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า รากที่2 ของ 6,400 นะคะ ก็คือ 80 และลบ 80 นั่นเองค่ะ สำหรับในข้อที่2นะคะ เราก็จะทำในลักษณะเดียวกันเลย ทีนี้เราก็จะสังเกตว่า ลงท้ายด้วยเลข1นะคะ ไม่สามารถใช้เลข2ในการหารได้แล้วนะคะ ก็ลองแม่3ดูนะคะ ก็จะพบว่าได้คำตอบเป็น 1,587 นะคะ เราก็ลองใช้แม่3ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้คำตอบเป็น 529 ซึ่งถ้านักเรียนจำได้นะคะว่าเลขอะไรเอ่ยยกกำลังสองบ้างเนี่ย ก็จะได้ทันทีเลยว่าข้อนี้ใช้เลข 23 นะคะ ยกกำลังสองจะได้ 529 พอดี จากนั้นเราก็จะเอามาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกันของจำนวนเฉพาะนะคะ เพราะว่า 23 ก็คือจำนวนเฉพาะนั่นเอง แล้วเราก็คู่ที่ 1 คู่ที่ 2 นะคะ ได้คำตอบเป็น 3 กำลังสองคูณกับ 23 กำลังสอง จากนั้นให้เอาตัวที่เป็นฐานมาคูณกันนะคะ ทั้งหมดยกกำลังสอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 69 ยกกำลังสอง และนอกจาก 69 แล้วนะคะ ก็ยังจะมีลบ 69 ด้วยเช่นกัน ดังนั้นเวลาสรุปคำตอบรากที่2นะคะ จะต้องมีคำตอบ 2 คำตอบนะคะ รากที่2ของ 4,761 ก็คือ 69 และลบ 69 นั่นเองค่ะ และสำหรับในข้อที่ 3 นะคะ เรามี 9,025 นะคะ สังเกตว่าถ้าลงท้ายด้วยเลข 5 เนี่ย จะสามารถใช้แม่ 5 ในการหารได้นะคะ 515 นะ เหลือเศษ 4 เป็น 8 เป็น 0 เป็น 5 แบบนี้นะคะ ลงท้ายด้วยเลข 5 อยู่ เพราะฉะนั้นใช้ 5 ได้อีกรอบหนึ่งนะคะ ได้เป็น 3 6 1 361 คือ 19 ยกกำลัง2นะคะ 19 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้นสามารถนำมาเขียนได้เป็น 5 คูณ 5 คูณ 19 คูณ 19 นะคะ หลังจากนั้นก็จับคู่ทีละ 2 ตัวนะคะ ได้คำตอบเป็น 5 กำลัง2 คูณกับ 19 กำลัง2 จากนั้นเอาฐานมาคูณกันทั้งหมดยกกำลัง2นะคะ คิดเลขออกมาคูณกันได้ 95 ยกกำลัง2นะคะ และ 9,025 เท่ากับลบ 95 ยกกำลัง2 ดังนั้นสรุปคำตอบค่ะ รากที่2 ของ 9,025 ก็คือ 95 และลบ 95 ค่ะ หวังว่านักเรียนจะสามารถหารากที่ 2 โดยวิธีการแยกตัวประกอบได้นะคะ